ได้
<laughs> เจอไดโนเสาร์ Amazing ครับ ร้องได้ด้วยขยับได้ด้วย
อย่านะ
โอ้ย ดูครับพี่น้อง ไดโนเสาร์ร้องได้แล้วก็ขยับได้ด้วยเด็กกลัว เอื้อย อยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตท.ของ อำเภอสหัสขันธ์นะครับมี นี่ Amazing มาก Amazing จริงๆ แวะเข้ามาเติมพลังที่อเมซอน สหัสขันธ์ เรียกความสดชื่นก่อนที่จะเดินทางต่อไป ครับ <coughs> เด็กกินชาเขียวด้วยเด็กนะโอ้ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ครับมุ่งหน้าไปภูสิงห์ก่อนนะครับตอนนี้จะขึ้นภูสิงห์ อยู่ข้างหน้าเรานี่เองครับ
ผู้สิงคดคุย
เอ้ยก็ภูสิงห์นี่แหละลูก
ผู้สิงทำไมมันเป็นภูเขาครับท่านผู้ชม
โอ้ก็เป็นภูเขานี่แหละก็จะเรียกว่าภูสิงห์ เป็นสถานที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปที่ ใหญ่ อลังการที่หนึ่งนะครับที่เราจะไปชมกัน เลี้ยวขวาก็จะออกไปอำเภอสมเด็จแล้วก็ ไปอำเภอคำม่วงได้นะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะ ขึ้นสะพาน เทพสุดาไปอำเภอหนองกรุงศรี ถนนก็พอสัญจรได้นะครับก็โล่งดี เพราะว่าไม่ได้อยู่ในช่วงของเทศกาล ก็ มองดูก็ชันอยู่นะครับ
แล้วเราจะขึ้นไงท่านผู้ชม
เราก็จะขับรถขึ้นไปเลยนะครับ
ท่านผู้ชม ดูนี่ครับท่านผู้ชม
ถนนขึ้นภูสิงห์เป็น ทางชันและก็แคบ ก็ ต้องรอจังหวะหรือรอเวลาในการขับรถ สวนทางกันนะครับเนี่ยรถอันนี้ก็จะมีรถที่จะคอยรับส่งผู้คนขึ้น ครับแต่เราก็จะขับรถไปเองตอนนี้ต้องรอก่อนใช่ไหมครับ ครับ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  ต้องรอรถลงมาก่อนนะครับสภาพถนนแคบ เพราะฉะนั้นต้องรอนิดหนึ่ง เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะให้สัญญาณนะครับ นี่คือสภาพของเราต้องรอนิดหนึ่ง ครับขณะนี้ก็ให้รถขาลงก่อนนะครับรถขาลงก็ทยอยกันลงมา ตอนนี้เขาก็จะวิทยุสื่อสารกันนะครับว่าไปได้เราก็ไปนะครับ เราก็ใช้โฟวินของเรา พิชิตดอยมาแล้วเยอะแยะ มา ขึ้นภูสิงห์ลองดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ
เนี่ยนี่ไง พอเราออกมาก่อนไม่นิ่งเลย
สูงชันคดเคี้ยว
ลิงกำลังจะไปอ่ะ
<laughs> ไม่มีลิงหรอกมีแต่ลิงน้อยอยู่บนรถนี่แหละ ถนนมันแคบนิดเดียวเองถึงว่า ต้องปล่อยให้กันขึ้นลงเป็น ระยะระยะนะครับ เจ้าหน้าที่ก็คอยอำนวยความสะดวกวิทยุสื่อสารกัน ปล่อยขึ้นไปได้ ปล่อยให้ลงมาได้นะครับ คุณสมบัตินี้เราพิชิตมาแล้วหลายดอยนะครับ ขึ้นดอยแล้วก็เหยียบอย่างเดียว ส่วนขาลงก็ใช้ JL ช่วยนะครับ Toyota Fortuner GRD ของเรา โฟวินฟูลไทม์ โอ้โห ถ้ารถไม่แจ๋วจริงนี่ ลำบากเลยล่ะครับพี่น้อง คุณผู้ชม
คุณผู้ชม
<laughs> ชันเขาเรียกว่าชันติ้วใช่ไหมลูกชันติ้ว
ใช่เลย
<laughs> เลยครับท่านผู้ชม
ตอนนี้กำลังกินน้ำแข็งอยู่
ชันติ้ว บรรยายไม่ได้กำลังกินน้ำแข็ง
โอ้ยเฮ็ดใหม่แล้วนี่
มาถึงแล้วครับลานจอดรถ ซ้ายออกไป โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้โหไก่โต้ตัวเบิ่มเลย มาจอดมุมนี้ ช่วย สวยงาม
พอแล้ว
ถึงแล้วครับยอดดอย ภูสิงห์ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นยอดดอยที่ ประดิษฐานพระพุทธรูป ที่มีชื่อเสียงของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
รีบแล้วกัน
นั่นก็คือ พระ พรหม ภูมิปโลนะครับ ครับผม ต้อง เข้ามามุมนี้ก่อนนะครับมา ทำการ ลงทะเบียน วัดอุณหภูมิก่อนนะครับตรงนี้ ตัดแล้วก็วัดอุณหภูมิกันที่ตรงนี้ 36.2 ลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงคนเดียว
เล่นมึงรถ
อันนี้มีเทียนลอยมงคล สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ บูชานะครับ
ขอพร
ครับ
ประจำวันเกิดของแต่ละท่านนะคะ
โอ้สร้างได้ อลังการมากนะครับ มุมนี้
เอามาใส่ตรงนี้ไหม
เขาเอามาลอยอย่างนี้ครับภูสิงห์ ยินดีต้อนรับมุมนี้ทำเป็นน้ำตก อย่าไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้แล้วก็ มี สระเล็กๆให้ลอย
โอ้เขาโยนเหรียญลงไปด้วย
เทียน ครับผม ครับ
พ่อ
นู่นครับข้างบนนู้นคือพระพรหมภูมิปโลนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เราก็มาทำบุญมุมนี้ก่อนนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงแล้วก็ค่อยๆปล่อย ครับ ก็บูชาเทียนเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าลอยอะไร
ขอพรวันเกิด
ลอยขอพรมันเกิดตรงนี้ก็ได้ที่มันสะดวกเนี่ย ครับ ครับ
ดูนี่ ย่าเขาให้โยนเหรียญลงไปด้วย
มันไม่มีเหรียญหรอกมันไม่มีเหรียญไป เขาให้ถอดรองเท้าตรงไหนลูก
ไม่รู้ สงสัยให้ถอดตรงนี้มั้ง
ไม่มีที่ถอดรองเท้าก็ไปเลยลูกไป ไม่ต้องจวดขนาดนั้นลูก ไปซ้ายหรือไปขวาไปซ้ายก่อนเลย ไป โอ้โหสร้างได้ อลังการ มากพระพรหมภูมิปโล องค์สีขาว ใหญ่โตมากครับ นี่เป็นภาพด้านหน้านะครับด้านหน้าองค์ พระพรหมภูมิปโลสร้างได้ ใหญ่โตแล้วก็ พระพักตร์ สวยงามเลยนะครับ สีองค์สีขาว ศาลาพุทธวิหาร ตรงนี้ก็ มีพระพุทธรูปด้วย พระพุทธเมตตา
เข้ามาเถอะ
จตุกรณชัยมงคล
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ลูกขึ้นได้ขึ้นไปกราบไป ขอให้หนูเป็นคนเก่งคนดีนะครับ เก่งมากลูกเก่งมาก โอ้โห พญานาค สีขาวล้อมรอบบริเวณเลยครับทำเป็นรั้วเลย
ผู้สิง ผู้สิง
นี่คือ
ผู้สิงหรือผู้สูงอ่ะ
ภูสิงห์ลูก
ลักษณะบนยอดเขาภูสิงห์แห่งนี้นะครับ <coughs> ครับ ด้านล่างก็คือที่เรามานะครับ เป็นตัว อำเภอสหัสขันธ์นะครับ ด้านหน้าที่
ต้องใต้บันไดขึ้นนะ
มองไกลไปทางนู้นนะครับก็คือ ภูกุ้มข้าว ที่ เป็นสถานที่ตั้งของ
เพราะ
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับ
อะบอ เรามาจากตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ลูกครับ โอ้โหสุดอลัง สุดอลังครับ
แป๊บเดียวเห็นเมืองเลย
มาถึงแล้วครับ องค์ พระพรหมภูมิปโล องค์ใหญ่นะครับ พระพุทธรูปประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็คือหลวงพ่อองค์ดำนะครับ พระนิโรคันตราย
โอ๊ย
หลวงพ่อองค์ดำเป็นพระประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ว้าวสุดอลังนะครับพี่น้องนี่ก็จะเป็นที่ ประดิษฐานหรือบรรจุของ รอยพระพุทธบาทนะครับเข้ามาดู
ให้ใส่รองเท้าลงไปเลยเหรอ
รอยพระพุทธบาทลูก ไปขอเหรียญจากย่ามาหยอดหน่อยลูกไป ครับนี่คือรอยพระพุทธบาทบนยอดภูสิงห์นะครับ ว้าวสุดอลังสุดอลัง
รองเท้าคุณอยู่ไหนคุณ
ครับอยู่บนยอดภูสิงห์ก็สามารถที่จะมองเห็น บริเวณเขื่อนด้านโน้นด้วยนะครับ สามารถมองเห็นเขื่อน โน้น ฝั่งนี้ก็จะมองเห็นทางด้าน หน้าเขื่อนนะครับที่ เป็นเขื่อนลำปาว ข้อมูลก็คือ เป็นเขื่อนที่มีคันดิน ที่ยาวที่สุดเลยนะครับเป็นเขื่อนคันดิน ที่ยาวที่สุด กั้นแม่น้ำลำปาว นู่นไกลลิบๆก็คือ สะพานเทพสุดานะครับ เชื่อมจากแหลมโนนวิเศษ ไปยังฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งของ อำเภอหนองกรุงศรีนะครับ สุด ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ก็คือลำปาวแดม เป็นเขื่อนที่กั้นแม่น้ำลำปาวจึงตั้งชื่อว่า เขื่อนลำปาวครับ นี่คือภาพบนยอด ภูสิงห์นะครับ สวยงามประดับประดาไปด้วย พญานาค สีขาวนะครับล้อมรอบบริเวณ พญานาค ปั้นได้เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นพิมพ์เดียวกัน ป่ะ เดินทางต่อไป ครับนี่คือด้านข้างของ พระพรหมภูมิปโล ครับตรงนี้ก็กำลังก่อสร้าง พระพุทธรูปองค์ใหญ่อีก องค์หนึ่งนะครับก็คือ อมิตาภพุทธะ มีบันทึกประวัติอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้มุมนี้มองเห็นเขื่อนชัดเจนเลยลูก นี่ไงมุมนี้คือ มุมมาชมตะวัน ลับขอบฟ้าบนภูสิงห์นะครับ
อันนี้มันเป็นชื่อทอผู้เฒ่าพาเที่ยว
<laughs> เลยครับทางพุทธเฒ่าพาเที่ยวมาถึง ยอดภูสิงห์เลยครับมุมนี้ถ้าเป็นตอน
จะไปชมดูตรงเขื่อน
บ่ายคล้อยจะตกค่ำก็คงจะเป็นบริเวณที่จะมองดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าได้นะครับเพราะว่า ด้านหน้าของเราตรงนู้นก็คือ สะพานเทพสุดาข้าม ฝั่งอำเภอสหัสขันธ์ เชื่อมต่อไปยังอำเภอหนองกรุงศรีของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ดูนู่นท่านผู้ชมแล้วดวงพระอาทิตย์มันตกตรงไหนล่ะ
ตรงนู้นแหละครับ นี่คือ
คุณ
มอง สภาพของเขื่อนลำปาวจากยอดภูสิงห์นะครับมุมนี้ ก็จะเห็นความ กว้างใหญ่นะครับของ เขื่อนลำปาวนะครับกินเนื้อที่บริเวณ แบบ เยอะมากนะครับนี่คือภาพบนยอดดอยภูสิงห์ครับ อยากจะชมตะวันลับขอบฟ้าก็มามุมนี้นะครับ บรรยากาศบนยอดดอยก็ ร่มรื่นนะครับเพราะว่าทาง ฝั่งนู้นก็เป็นที่พำนักสงฆ์นะครับ